เกมทายคำศัพท์นะคะรูปภาพขึ้นมาแล้ว
นั่นน่ะโอเค
คำขึ้นมาแล้วคำนี้ใครอ่านได้บ้างว่ามันอ่านว่าอะไรคำนี้อ่านว่าอะไร
เหมือน
ถูกต้องค่ะเหมือนแปลว่าอะไรลูก
ประต
ประตู
ู
คำนี้
ฝอ
ใช่ฝอถูกต้องค่ะฝอแปลว่าพระพุทธรูปอ่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
เย็นจริง
แปลว่าอะไรคะ
ตา
ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะ จุย
จุย
ถูกต้อง ต่อไปอันนี้
โอ
โซ โชแปลว่ามือเก่งมากต่อไปค่ะคำนี้
鼻子
ปีจือเก่งมากค่ะต่อไปคำนี้
เขาแถมเล่นเกม
耳朵
ค่ะตัวแปลว่า ต่อไปคำนี้ล่ะ
头发
เก่งมากโถ
头发
ฝ่าค่ะโถฝ่าแปลว่าเส้นผมทีนี้เกมต่อไปนะคะจะเป็นเกมจับคู่พินอิน อันแรกโถฝ่า อันที่สองปีจื่อ อันที่สามโช มาดูกันเฉลย คำที่ถูกต้องก็คือโชนั่นเองถูกต้องต่อไป พินอินอันแรก จุ๋ย พินอินอันที่สองฝอ พินอินอันที่สาม เหมือน
เหมือนค่ะครูพินอินที่สาม
อันที่ มาดูเฉลยกัน ถูกต้องค่ะต่อไป อันแรกเหยียนจริง อันที่สอง โถฝ่า อันที่สามปีจื่อ
眼睛。
มาดูคำตอบกันถูกเปล่า ถูกต้องเหยียนจริงเก่งมาก ต่อไป อ่ะพินอินตัวแรกพินอินตัวแรกตัวอะไรคะ
ตัวค่ะ
ตัว B ใช่ไหม อันนี้
ค่ะ
ก็คือ และตัวที่สอง
ตือค่ะ
จือคือตัว
สัตว์ค่ะ
Z เฉลยนะคะ ถูกต้อง B กับ Z นั่นเองคำนี้ก็คือปีจื่อปีจื่อแปลว่าจมูกเก่งมากค่ะปาน อ่ะ ตัว R
อาครับ โอ
มีตัว O ด้วยตัว O
P I ตัวยู
อา
ตัว
U
U ตัว U นะคะ คำนี้คือคำว่าเออตัวเออตัวแปลว่าหู
เอ้ย
นะเอามาดูเฉลย
ถูกต้อง
อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งคำเนี้ย
จุย
ถูกต้องคำว่าจุ๋ยมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
ยู
ยูกับไอ
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจครับ
มาดูเฉลยกัน
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะเก่งมากเห็นป้าไม่เป็นไรใจเจียนบ๊ายบาย
เอสติเจอร์ต่อ เยี่ยม